สวัสดีครับทุกคนพบกับช่อง Eden Katanyu นะครับ วันนี้ผมจะเปิดกล่องการ์ดบอลนี่ครับผมซื้อมายกกล่องเลยครับ Merlins Premier Gold ปี เก้าหกเก้าเจ็ด ถึงกล่องมันจะยับนิดหนึ่งเพราะมันเก่าแล้วอ่ะมาดูกัน สามสิบหก ซองผมจะได้ตัวอะไรดีๆบ้าง ไปดูกันเลยครับ เปิดกล่องแรกกันตัดก่อน อุ้ยอ่ะ การ์ดมันค่อนข้างจะเก่าอาจจะมีบางไว้ติดติดกันบ้างแล้วทุกคน มาเลย ซองแรก ผมไม่ได้เปิดกล่องอุ้ยได้การ์ดทองด้วย โอ้อันนี้เก่ามากอุ้ยทุกคนใบแรกมาได้การ์ดทองเลยอะ เฮ้ย โอ้โห โอ้โหการ์ดโอ้โหติดอุ้ยไลอันกิ๊กครับทุกคนโอ้ไลอันกิ๊กใบแรกใบที่สองการ์ดดำไม่รู้จักครับชีมิดเดิลเวิลด์ คลิปอาจจะยาวนิดหน่อยครับอ้าวคนนี้ใครก็ไม่รู้ครับ อันนี้ ลอนนี่ จอห์นเซนของแมนยูครับโอ้แมนยูมาเอียนไวโอ้โห ลิชาร์ก โรเบโตดิมาริโอโอ้โห มาโคกราบิด ดีนี่โอ้โหไม่รู้จักเลย มาสองสองกัน ตัวดีๆเด็ดๆน่าจะไลอันกิกกับการ์ดทองเออการ์ดดำแล้ว มันค่อนข้างจะมีราคาสูง ราคาผมเห็นแล้วครับน่าจะแพงมากเลย การ์ดดำอ่ะมา ซองที่สอง มาดูกันอู้ใบแรกมานิวคาสเซิลไม่รู้จัก เอาโค้ดหลังออกไปก่อน นิวคาสเซิลใครไม่รู้อ่ะไม่ติด อันนี้ อุ้ยติดอีกโอ้ ฟ็อก กับ ยองเค โรนี่จอห์นเซนอีกแล้วโอ้ยดาวิดจิโรน่า ใบต่อไปครับอุ้ยอันนี้ติดกัน ของลิเวอร์พูลไม่รู้จักเลย อีกสองใบหลังก็ไม่รู้จักเลยครับ มาดูใบต่อไปซองดีซองนี้ตัวดีๆก็มีจิโรน่า ซองที่สามโห วันนี้ผมจะเปิดหมดไว้แล้วครับทุกคน นี่ครับทุกคนซองที่สามมาดูกัน จะได้ เบคแฮมหรือเปล่าในซองนี้อุ้ยที่การ์ดทองเหรอโอ้การ์ดทองผมว่ามีราคามากครับผมดู ใบนี้เป็นใครอุ้ยดาวิดจิโรน่าอีกโอ้โหน่าจะแพงแล้วการ์ดติดกันด้วย ดาวิดจิโรน่าสตีเฟนโอ้ไม่รู้จัก แอนดี้ทาวเซนอันนี้ รู้จักนะสกอตเชโลโอ้โหลุยส์อะไรก็ไม่รู้โอ้ติดอีกแล้ว โอ้ติดแบบ แกะยากจัง โอ้โห ปีเตอร์อะไรก็ไม่รู้ บิ๊ก มาซองต่อไปกันนะทุกคน สำหรับ Beckham RC ราคาก็สองแสนถ้าเกรดสิบครับโอ้ย เชลซีอะไรเนี่ยมา ดูกันใบแรก ขายโอ้ยเชลซีการ์ดติดอีกอุ้ยสวยอะข้างหลังมีเหมือนนูนนูน มันนูนออกมาครับทุกคนสวยมากเลย เชลซีมาร์คฟอร์ด จอห์นบานโอ้มาแล้วจอห์นบาน โอ้นี่ไม่รู้จักครับพีคอก เอียงลาชโอ้โห อันนี้แบบ ใครเนี่ย ไม่รู้ครับไม่รู้จัก ไม่มีติด ไป ซองต่อไปครับ แกะมาค่อนข้างเยอะครับทุกคน มาดูกันซองนี้ผมจะได้ตัวดีๆไหมครับทุกคน ไป ทุกคน อ่า โอ้ เอาโค้ดออกก่อนไป โอ้ทีม Nottingham Forest แน่ๆเลยทุกคน เห็นมาขนาดนี้แล้ว ติดกันอีกอ่ะไม่ Nottingham Forest สกอตอะไรก็ไม่รู้อ่ะแกลลี่ อันนี้ติดอ่ะ โอ้ตัวนี้แพงครับ ผมเห็นเขาขายอยู่มาร์กอะไรสักอย่าง ขอโทษทีนะคะที่ผมไม่ได้อ่านชื่อบางคนหรือผมข้ามไปเลย ก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะผมสมัยนั้นผมยังไม่เกิดเลยด้วยซ้ำเนาะ แดน พีคลีอะไรก็ไม่รู้อะ อารันเชียเลอร์ได้ที่สุดก็เจอใบที่ผมรู้จักสักทีครับ มาซองต่อไป โอ้จะคุ้มไหมเนี่ยเห็นวี่แววความ ไม่ได้เบคแฮมทุกคน มาดูกันผมจะเบคแฮมออกในซองนี้เลยหรือไม่เอื้อ ดึงการ์ดไม่ได้เลยหนามาก อ่ะมาแล้ว เฮ้ยฟอเรสอีกแล้วเหรอ โอ้นอตตี้แฮมฟอเรสครับทุกคน โอ้คนนี้ไม่ค่อยดีเลยดาวิด พี่อะไรนะแอนดี้อะไรก็ไม่รู้ครับ มีไม่รู้จักอีกติด โอ้อันนี้โกใครก็ไม่รู้ไม่รู้จักโอ้การ์ดได้มาเป็นปึกแล้วโอ้โห ไปนี้โอ้โทนี่ ทูคอนโอ้ เอริกคันโตนาครับทุกคนได้จริงไง โอ้ ราคาก็น่าจะมีราคาอยู่ครับ ทุกคนแพงด้วยซ้ำ ผมเห็นใน YouTube เขาขายราคา สองพัน บาทครับ โอ้โห เดี๋ยวผมเอาไปขายบ้าง <laughs> มาใบต่อไปซองต่อไป มาดูกัน ว่าจะได้ตัวอะไรดีๆ อีกไหมอย่า แกะออกแล้ว โอ้โห มาอันแรกสิ้นหวังแล้ว เซาแฮมป์ตัน เซาแฮมป์ตันแล้วก็ อันนี้ โอ้โห ใครรู้ก็ช่วยพิมพ์บอกด้วยนะครับ ตัวที่ผมไม่รู้จักทั้งหลายดิ ขอโทษทีนะครับ ผมยังไม่เกิดแล้วสมัยนั้น นี่ โอ้โห การ์ดค่อนข้างติด โรเบิร์ตลี แอนดี้เกรย์ เอียงไว้อีกแล้ว ซองที่เท่าไหร่ไม่รู้แล้วครับ แต่ที่แน่ๆ เหลืออีกเยอะเลยครับ ที่ต้องเปิด มา อ่ะ มาดูกันเบคแฮมจะออกไหมโอ้โห อันนี้ผมไม่รู้จักแล้วทุกคน อันนี้ เอเมอร์สัน ไม่ไม่ติดอยู่แล้ว แกนี่เนวิลของแมนยู วันนี้แมนยูมารัวๆเลยครับทุกคน อ่ะออกโค้ดออกเลย อันนี้ไม่รู้จัก ขอโทษทีครับทุกคน แมตต์ลี ทิซซี่อะไรไม่รู้จัก โรเบโต ดิมาริโอ ฟิลแบ็บซ้ำไมเคิลเกรย์ มาซองต่อไปครับทุกคน ตัดอีกอ้อยอ้อยอ้อย เบคแฮมจะออกมาเนี่ย ผมรู้สึกเบคแฮมอาจจะไม่มีวันออกเลยก็ได้นะทุกคน โอ้ อะโค้ดออกก่อนข้างหลัง โคลินอะไรก็ไม่รู้ใบต่อไปครับ โอ้โค้ชทีมชาติอังกฤษนี่นา เซาเชคครับ มาร์กอะไรโอ้ไม่รู้จักขอโทษครับทุกคนโอ้นี่ซ้ำอีกแล้ว พีคอก อันนี้ใบสุดท้าย เว้ยมีเหรอ โอ้โห ไม่มีเบคแฮมครับ ซองต่อไป คลิปนี้อาจจะค่อนข้างที่จะยาวมากครับ เพราะผมต้องเปิดสามสิบหกซองสามสิบหกซองซองนึงก็เฉลี่ยน่าจะสามสิบวินะครับ คลิปหนึ่งน่าจะ คลิปนี้น่าจะผมว่าครึ่งชั่วโมงน่าจะได้นะครับ มาดู ซองต่อไป ใช้แรงมาก โอ้อันนี้ทีมโอ้โหทีมไม่อยากลุ้นเลย เชฟฟิลเวนเดย์โลโก้ เอาไม่รู้จัก <coughs> โอ้ไม่รู้จักเนี้ย <coughs> ยังอะไรไม่รู้โอ้โห ไมเคิลเกรย์ ติดเหรอ ไม่ติดเหรอ นี่แกรี่อะไรก็ไม่รู้ไม่รู้จัก ติดดิ ถ้าได้เบคแฮมขั้นต่ำน่าจะสักห้าพันได้ ที่เขาขายกันการ์ดเขาอาจจะไม่ดีอะที่ขายถูกๆกันนะฮะเป็นร้อยหนึ่งหรือหนึ่งพันอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะการ์ดไม่ดีหรือการ์ดขาดขาดนิดนึง โอ้ถ้วยพรีเมียร์ลีกครับทุกคน ถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกเบอร์สุดท้ายเลยครับผมดูแล้วร้อยหกสิบเอ็ด อันนี้อะไรเอ่ยโอ้ คอทิชาติอังกฤษซับเกรดเดวิดเบคแฮมไอ้ ทุกคนได้ได้ไงครับ เดวิดเบคแฮม อาร์ ซี โอ้โห โอ้โห ลอนนี่จอห์นเซนเอียงรัชแล้วก็ โทนี่โคชอน สตีเวนบริช โอ้อย่างน้อยซองนี้เดวิดเบคแฮม อาร์ ซี ครับทุกคน ต้องใส่กรอบซะหน่อยแล้ว ผมว่าคลิปนี้อาจจะมีสักสองคลิปนะครับเพราะผมเปิดคลิปเดียวน่าจะใช้เวลานานคนดูอาจจะดูไม่ไหวนะครับเดี๋ยวผมจะทำแยกเป็นสองคลิปถ้างั้นคลิปนี้อีกสักห้านาทีแล้ว ผมจะ หยุดคลิปไว้แล้วไปติดตามกันได้ใน อี พี สอง ใบแรกมาของนิวคาสเซิลนะทุกคนโหใครก็ไม่รู้ สตีเฟน อะไรก็ไม่รู้ไป ไปต่อไปโอ้โหไม่รู้จัก ไม่รู้จักอีก ไม่รู้จักอีกอันนี้ก็ไม่รู้จักโอ้โห ไม่รู้จักจอนอะไรก็ไม่รู้ขอโทษนะครับทุกคน โอ้ได้มาเป็นปึกแล้ว ผมจะนับก่อนครบสิบหกซองแล้วถ้าครบสิบหกซองผมจะจบคลิปเลยนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ด แปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสอง สิบสาม น่าจะสิบสามซองหรือเปล่าอ่ะมานับช่วยผมนับหน่อยครับทุกคน มาดูกันสิบหกไหมหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบซองเองเหรอ มาหกซองสุดท้าย สำหรับ วันนี้ครับทุกคน มา Premier Gold เก้าหกเก้าเจ็ดลุ้น Beckham อาร์ ซี ได้เรียบร้อยแล้วครับเป้าหมายต่อไปผมจะเอาการ์ดให้ครบหรือจะเอาเบคแฮมเพิ่มเผื่อเกรดผมจะเอาไปเกรดเผื่อไม่ได้สิบนะครับ ผมจะหาการ์ดเพิ่มก่อน เอาการ์ดเบคแฮมอีกใบกำลังกำลังดีครับ โอ้ใบนี้ โอ้นอตตี้แฮมฟอเรสเหมือนผมได้ไปแล้วนะใบเนี้ย ซองที่สิบเอ็ดพอดี นี้ไม่รู้จัก ฟ็อก วอลเกิน โรเบิร์ตลี โอ้ไม่รู้จักเอ้ย คุ้นๆโอ้คิดว่าเบคแฮม คลิปถ้างั้นมาดูซองต่อไปครับ ตอนนี้เหลืออีกห้าซองนะครับจะครบสิบหกแล้วผมจะหยุดคลิปไปคลิปต่อไปเลยนะครับทุกคน ไปชมกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ได้ที่ครึ่งครึ่งหนึ่ง เพราะเวลาที่ เปิดคนดูก็อาจจะดู ไม่จบนะครับ ผมก็จะทำแยกไปสองคลิป อ่ะมาทุกคนมาดูซองต่อไปกันครับทุกคน ย่า อ่ะ อุ้ยใบนี้อู้คิดว่าเบคแฮมอีก โอ้ทุกคน ใบนี้ไม่รู้จักอ่ะ ไม่ ใบนี้ ไม่รู้จักใบนี้ไม่รู้จักใบนี้ไม่รู้จักใบนี้ไม่รู้จัก ใบนี้โอ้ เบอร์เกอร์เลยโอ้โห เหลืออีกสี่ซองสุดท้ายก่อนคลิปสุดท้ายอะทุกคน มา ขอเอาเบคแฮมไปใส่กรอบรอเกรดเลย เกรดน่าจะได้เยอะน่าดูแล้วเพราะผมดูสภาพแล้ว แล้วผมเป็นคนที่ไม่ไม่ชอบทำลายการ์ดการ์ดมันผมไม่เคยทำมันขาดเลยการ์ด อู้เดโอ้คิดว่าเดนิสบุตแคมป์ไม่ใช่ อันนี้ไม่รู้จัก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 อ้าเข้าสู่ช่วง สามซองสุดท้ายแล้วนะคะทุกคน มาดูสามซองสุดท้ายผมจะได้อะไรกันบ้าง จะได้ Beckham RC อีกใบเปล่าแต่ผมอยากให้ได้มากแล้วมามาดูกัน สามซองสุดท้ายในวันนี้ ที่ผมจะเปิดการ์ด แอนดี้เกรย์กับ โอ้โห ใครก็ไม่รู้เนี่ยไม่รู้จักเลยอันนี้ก็ไม่รู้จักเลยอ่ะ โอ้ใครอีกเนี่ยห่วย ใบนี้ ใครรู้ช่วยพิมพ์บอกด้วย ผมน่าจะไม่รู้ละหลายคนเลย นี่ สลองสลองสุดท้าย ในวันนี้ อ่ะ เบคแฮมผมว่าไม่น่าจะออกอีกใบนะ เพราะใบเดียวมันก็ มันก็คุ้มแล้ว อีกใบหนึ่งผมว่าไม่น่าออกนะ มันออกยากที่จะออกสองใบในกล่องหนึ่ง โอ้ แม็ก แม็กมานานๆ วิลนี่โจน โอ้อันนี้ตัวโหดแล้ววินนี่โจน แล้วก็มาถึง last pack หรือซองสุดท้ายในวันนี้ ขอเบคแฮมอีกหนึ่งใบก่อนปิดคลิปครับ มาดูกัน จะสำเร็จหรือไม่ ใบแรก ดิก โหไม่รู้จัก โอ้ อันนี้พีคอกเอียงรัช แล้วก็ ใบสุดท้าย โอ้โห สรุปครับ ได้เดวิดเบคแฮมใบนี้มาเพียงแค่ใบเดียวเท่านั้นครับทุกคน ถ้างานคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับ มาดูคลิปต่อไปได้อีกในวันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ